สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้าง มนต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะรับชมนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะ ขอให้เพื่อนๆรับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะเรามาดูกันเลยพลังงานนะคะของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟจ้า ดูซิพลังงานคุณในตอนนี้เป็นยังไงนะคะ The Empress The Hermit นะคะ The Star โอ้โห 10 เหรียญ 6 ถ้วยนะคะ ว่าพลังงานในตอนนี้แบบรู้สึกว่ามันมีพลังงานของความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น มีพลังงานของแบบหมู่มวลของการที่คุณจะมีโอกาสหรือมีพลังงานในเรื่องราวของความรักที่มันแบบว่าดีต่อใจประมาณนี้ คือเรารู้สึกว่ามันจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้ว feeling ความรู้สึกคุณมันจะเป็นการเติมเต็มอะค่ะ มันได้ความอบอุ่น ความเป็นบ้านหลังที่สอง ความแบบเป็น feeling ที่เข้ามาแล้วเป็นพื้นที่สบายใจให้กับตัวเรา เหมือนสร้างสภาวะการทิ้งตัวได้ประมาณนั้นนะคะ สำหรับใครที่แบบจะได้เจอในเร็วๆนี้นะ คือมนมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟนะคะกำลังที่จะได้เจอกับอะไรที่เราเริ่มที่จะคาดหวังเป็นความหวังอะไรใหม่ๆขึ้นมา หรือตัวคุณในช่วงเวลานี้มนว่าคุณดูโดดเด่น คุณดูเติมเต็มด้วยตัวเองมีพลังงานความสุข มีพลังงานที่มันแบบว่าไม่ได้โหยหาความรักความสัมพันธ์นะคะ ช่วงเวลานี้ shining มาก หลายคนอาจจะจับตาดูคุณ จับจ้องมาที่คุณนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีคนให้ความสนใจ จับตามองที่คุณเยอะเลยนะคะ บางคนเนี่ยทำงานในด้านของการสื่อสาร ด้านออนไลน์อะไรแบบนี้มนมองว่าจะมีความปัง แล้วก็อาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้น เป็นที่รู้จักมากขึ้นได้นะคะ ตอนนี้นะมีพลังงานของการแบบเป็นคนที่เพราะว่าคุณได้ตกผลึกกับตัวเอง ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่ว่าเราต้องการมุมมอง แนวความคิดอะไรแบบไหนยังไงนะคะ อยากที่จะมีทิศทางแนวทางโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ยังไงบ้าง คือเราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น มนมองว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะที่คุณแบบได้แบ่งเวลาได้ใช้เวลาให้กับตัวเอง มีโอกาสทางความรักที่กำลังจะปรากฏขึ้นนะคะ มีพลังงานเก่าๆดึงดูดเข้ามาด้วยสำหรับบางคนนะ เพราะว่ามันเหมือนกับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีพลังงานของความน่ารัก ลอยอบอวลอยู่ในช่วงเวลานี้เป็นพลังงานของคุณเองนะคะ ให้ความรู้สึกที่มันเป็น feeling ที่โอเค happy ดีต่อใจ มันเติมมันเต็มตัวเองให้สุขสมบูรณ์มากขึ้น มีพลังงานความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าโอเคตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์ตัวเรามากขึ้นอย่าง The Empress ขึ้นมาเป็นการเติมและเต็ม แล้วก็ ให้พลังงานความสุข ให้พลังงานแบบ หมู่มวลของการที่เรามองหาคนที่เข้ามาแล้ว ตอบโจทย์เป็น choice ที่ใช่ เป็นโอกาสที่ใช่ เป็นคนรักในอุดมคติจริงๆมนรู้สึกว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ ได้เจอคนที่ตรงใจตอบโจทย์หรือตัวคุณเองอะค่อนข้างมีความแบบ perfect นะคะ ค่อนข้างมีความเป็นตัวตนของตัวเอง ได้อย่างเต็มที่มากขึ้นในช่วงเวลานี้ แล้วก็มีพลังงานของอย่าง6ถ้วยขึ้นมาเป็นพลังงานของโอกาสที่เรารู้สึกว่ามันเป็น feeling ของ พลังงานเดิมๆ พลังงานเก่าๆ ที่อาจจะมีการวนเวียนหมุนเวียนกลับมาในช่วงเวลานี้ หรือว่ามีคนที่อยากจะหวนกลับมาหาคุณด้วยก็ได้นะคะ หรือพลังงานคุณในตอนนี้มันมีเต็มไปด้วยความแบบ take care ดูแลน่ารักความเอาใจใส่ อาจจะได้เจอคนไทยประมาณนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ภาพรวมแบบพลังงานดีมากๆเลยค่ะ energy ดีจริงๆนะ เรามาดูซิว่านะคะ ก่อนคริสต์มาสนี้นะคะ จะมีเรื่องอะไรนะคะ ที่จะเซอร์ไพรส์ใจคุณบ้างนะ เรามาดูกันเลย เด็กถือเหรียญนะคะ มีพลังงาน Queen of Swords นะคะ หนึ่งไม้เท้าจ้า Three of Swords นะคะ The Tower โอ้โห เซอร์ไพรส์จริงไหมล่ะ เซอร์ไพรส์สุดๆนะคะ มีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรือมีอะไรที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันจะเกิดขึ้น แนวทางทิศทางแนวทางในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ มันจะมีโอกาสมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีทิศทางของการเปลี่ยนแปลง มีทิศทางของ โอกาสในเรื่องราวของการที่เป็นแบบ feeling นะคะ การเติมเต็ม การแบบ เป็นความรู้สึกที่มนมองว่ามันมีการ healing ความรู้สึกอะปลดล็อกพลังงานบางอย่างนะคะ มนว่าบางคนที่ มันเหมือนอะไรที่ติดค้างที่คากันอยู่ในความรู้สึกในใจเนี่ย อาจจะมีการได้มาขอโทษ อาจจะมีการได้มาเยียวยาหรือว่า heal ความรู้สึกขอโทษกันด้วยก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของโอกาส passion ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นเนาะ มีรูปแบบของการเป็นแบบทิศทางของโอกาสที่ใช่นะคะ ทิศทางของโอกาสที่ใช่ ทิศทางของอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น โอกาสในการเริ่มต้น เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า มันจะมีความแบบ feeling ของการเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่างเนาะ The Tower คือเรารู้สึกว่าเปลี่ยนแล้วแบบเซอร์ไพรส์ความรู้สึกเราสถานการณ์ก่อนหน้านี้ถ้าคุณตัดสินใจอะไรไม่ได้ หรือรู้สึกว่าโอ้อะไรมันก็ยังไม่ชัดเจนไม่ลงตัวนะคะมนว่าช่วงเวลาต่อจากนี้ก่อนคริสต์มาสเนี่ยมันจะมีความลงตัวมากขึ้น คุณจะรับรู้ได้ว่าอะไรคือโอกาสที่เราจะมุ่งตรงไปมากขึ้น ที่เราจะได้เยียวยา healing ความรู้สึกหรือแบบ มีพลังงานที่มันดีต่อใจมากขึ้นประมาณนี้นะคะทิศทางพลังงานของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นแบบเรื่องราวที่ว้าวเรามากๆเลยนะคะมนว่ามีพลังงานของการลุยการไปต่อประมาณเนี้ยได้ clearing กับพลังงานปัญหาแล้วก็ได้ heal จิต heal ใจมี passion ที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาด้วยนะคะเราขอดูหน่อยว่านะคะพลังงานของใครที่เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะก่อนคริสต์มาสปีนี้นะ มาดูซิว้าวๆนะว่าจะเป็นยังไงนะคะเด็กถือดาบนะคะอัศวินถือเหรียญราชาถือไม้เท้า ราชินีถือถ้วยมีไพ่เดทเนาะแล้วก็มี1เหรียญ พลังงานที่ขึ้นมาคือโอกาสในเรื่องราวของความรักมีพลังงานในรูปแบบของความรู้สึกที่มันจะมีการแบบการให้การ passion ในรูปแบบของการให้นะคะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยโอ้โฮจริงๆพลังงานมันเหมือนกับคนที่มีความรักมีพลังงานความรักขึ้นมา love นะคะแล้วก็มีในเรื่องของการให้ มีแนวโน้มนะมีแนวโน้มพอไพ่ Death ขึ้นมาเนี่ยมนว่าบางคนอาจจะทำงานในสายเกี่ยวกับสุขภาพหรือถ้าไม่ใช่เนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าๆคนเดิมๆของคุณก็ได้ในการที่จะอยากที่จะ rebirth ความสัมพันธ์หรือว่าได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างนะคะ คืออาจจะมองเป็นใน2มุมก็ได้นะคือมนมองว่ามันจะมีโอกาสมีข้อเสนออะไรบางอย่างที่หยิบยื่นมาให้นะคะกับตัวชาวธาตุไฟเองนะมันมีพลังงานของการ support แล้วก็มีการมองการส่องการดูความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้มาพร้อมกับความมั่นคงมาพร้อมกับ passion แล้วก็ตัวตนเขามนว่าเขาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานหรือมีความรับผิดชอบ ในชีวิตมีแบบมันเป็นหลักเป็นฐานของเขาอะประมาณนี้น่าจะมีการหยิบยื่นโอกาสข้อเสนออะไรมาให้กับชาวธาตุไฟด้วยนะจ๊ะ เราขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีก ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้นะคะทำไมเขาถึงตัดสินใจที่จะเข้ามานะคะเป็นเรื่องราวเซอร์ไพรส์นะคะของคุณนะคะชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะSeven of Pentacles The High Priestess จ้า Temperance 5เหรียญนะคะคุณในเวลานี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมหรือคุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ไหนแบบจริงจังแล้วนะมีคนที่เขารู้สึกเหมือนขาดหายอะไรไปด้วยอันนี้ไปแบบแนวโน้มไปทางพลังงานเก่าๆนะแต่มนจะเปิดพลังงานใหม่เพิ่มเติมนะคะทีนี้มันเป็นพลังงานของการที่คุณในเวลานี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างในชีวิตแล้วดูแบบชีวิตคุณดีขึ้นน่ะ เขารู้สึกเหมือนขาดหายอะไรไปจริงๆรู้สึกเหมือนแบบว่ามันไม่ สามารถที่จะไว้วางใจใครได้ มีความระแวดระวังไปหมด เขามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เขา control ไม่ได้แล้วประมาณนี้ อยากจะได้คุณกลับไปแบบนี้ ถ้าเป็นพลังงานคนเก่านะ อยากใช้เวลา อยากให้เวลาทุ่มเทเรียนรู้กันประมาณนี้มนขอเปิดเป็นพลังงานคนใหม่เลย ถ้าบางคนบอกว่า อุ๊ย ไม่มีคนเก่าเลยค่ะ น่าจะไม่ใช่นะ พลังงานคนใหม่เหรอ โอ้โฮ มันก็มีเรื่องของการเยียวยาปลดล็อกพลังงานกันน่ะ อาจจะเคยมีประเด็นกับคนอื่นๆ คนเก่าของกันและกันมาก็ได้ Judgment ยังตามมาหลอกหลอน โอเค มนคิดว่าถ้าเป็นพลังงานคนใหม่ก็มาพร้อมกับการอยากสื่อสาร การอยากพูดคุยเนี่ยค่ะ 8ไม้เท้านะคะ อยากสื่อสาร อยากพูดคุยให้มากยิ่งขึ้นนะคะ อยากมาให้ความแฟร์ ความยุติธรรม ในความสัมพันธ์ มี passion ให้พลังงานความสุข รู้สึกว่าพึงพอใจในตัวคุณ รู้สึกว่าอยากได้รับโอกาสนี้ แล้วก็รู้สึกได้ว่ามันมี passion นะ มีความรู้สึกที่อยากขับเคลื่อนความสัมพันธ์นี้ไปนะ ทั้งเด็กถือไม้เท้า แล้วก็อัศวินถือไม้เท้านะ อยากให้ความสัมพันธ์มันได้แบบว่าเดินหน้าไปต่อประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยนะคะว่า ในช่วงเวลานี้เนาะ อะไรที่มันจะว้าวความรู้สึกคุณหรือว่าเซอร์ไพรส์ใจคุณบ้างนะคะ มาดูซิ 1เหรียญนะคะ Judgment เรื่องของแบบ อะไรเดิมๆก็มีการได้รับโอกาสทางความรัก การเปิดใจเปิดโอกาส และได้เจอคนที่ตรงใจอย่างที่บอก เพราะว่าในช้อยในตัวเลือกของคุณน่ะจะมีคนที่เขามาพร้อมกับ passion มาพร้อมกับพลังงานที่ตรงใจ มีคุณสมบัติที่ตอบโจทย์ คนรักในอุดมคตินะคะ มีความพร้อมมาเหมือนแบบว่าถ้าคนภายนอกมองมาก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยคนคนนี้พร้อมทั้งการเงินการงานชีวิต คือแบบมีครอบครัวได้เลย หรือแบบเป็นอะไรที่แบบพร้อมสรรพมาก คือถ้าเรารู้สึกว่ามันโอเคดีต่อใจไปกันต่อได้ คือมันไม่ได้มีปัจจัยอื่นๆที่จะมาเป็นปัญหา ที่แบบต้องรอเรื่องการเงินหรืออะไรแบบเนี้ย ก็มองว่าเป็นในทิศทางนี้ คือมาด้วยความพร้อมแล้วนั่นแหละ แล้วมนรู้สึกว่าคุณก็มองหาคนที่มีความพร้อมนั่นแหละ คือไม่ได้แบบว่าเริ่มมานับหนึ่งกันใหม่ เริ่มสร้างกันขนาดนั้นน่ะนะคะ ทีนี้พลังงานของคนคนนี้ที่จะเข้ามามันทำให้คุณรู้สึกว่ามีความ independent หรือตัวเขาเองอาจจะมีความเป็นแบบ อิสระด้วยตัวเอง คือมันไม่ได้เป็นการ force กันมากจนเกินไป คุณเองก็มีอิสระในการใช้ชีวิตในการตัดสินใจ ในการที่จะทำเรื่องราวต่างๆนะคะ คือใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง มี way ที่ใช่ รู้สึกว่าอะไรมันดีสำหรับตัวคุณ คุณก็สามารถเลือกทางเดินนั้นได้ คือต่างคนก็ต่างเป็นคนที่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบมีคุณภาพ การเงิน การงาน ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูลงตัวแล้ว ก็คือเหลืออีก1เหรียญที่มาจะเติมเต็มนะคะ ให้เป็น10เหรียญเนาะ นี่ไง 1เหรียญเข้ามาแล้วนะคะ ต่างคนก็มนคิดว่าน่าจะมองกันเป็นโอกาสทางความรักที่เข้ามาแล้วเติมเต็มในส่วนของพลังงานความรู้สึกที่ดีได้นะคะ ประมาณนี้เลย เออเป็นพลังงานที่ดีต่อใจนะทำไมคุณถึงว้าวก็ไม่แปลกที่จะว้าวเพราะแบบนานๆทีเราจะได้เจอคนที่มีความพร้อมและเข้ามาพร้อมกับการจะไปต่อได้แบบนี้นะคะทีนี้มันขอดูหน่อยในรูปแบบของการ take action เนี่ยคุณจะเจอเขายังไงจะแบบเป็นเรื่องราว storyline ยังไงนะ มีการเริ่มต้นเนาะ อาจจะเป็นการเริ่มต้น project อะไรบางอย่างไหมโอ้โฮจังหวะที่คุณมีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงานที่อยู่อาศัยหรือเปลี่ยนอะไรในแบบมันเป็นการเสริมคุณภาพชีวิตอะ เป็นช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสมีทางเลือกนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามีเงื่อนไขมีเกณฑ์ในใจเยอะแยะไปหมดเลยคือคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ฝ่าด่าน ผ่านเกณฑ์ในการคัดเข้ามา โอ้โฮพูดเหมือนงานวิจัยเลยนะแบบการคัดเข้ามาของคุณเนี่ย อาจจะต้องเป็นแบบนี้นะคะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่มีลักษณะบุคลิกประมาณนี้หรืออะไรก็แล้วแต่คือมนรู้สึกว่าคุณก็มีกำแพงในใจอยู่ระดับหนึ่งแล้วแปลว่าคนคนนี้ก็ต้องมีดีพอตัวนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าแนวโน้มเนาะทิศทางนะคะที่จะเดินหน้ากันไปในความสัมพันธ์มันจะไปใน way ไหนนะคะเรื่องราวความรัก มาเติมมาเต็มในสิ่งที่ขาดอะนะ การตัดสินใจอะไรต่างๆมันจะชัดเจนขึ้นเออมีการพยายามกันในความสัมพันธ์นะคะมนรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบราบเรียบขนาดนั้นแต่เหนื่อยแต่เติมเต็มแล้วรู้สึกว่าเป็นพื้นที่สบายใจให้กันได้เป็นพื้นที่ความสุขได้แต่ก็มีความเหนื่อยมีความเครียดกดดันด้วยอาจจะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ใหญ่กันทั้งคู่ มีพลังงานความรักมีพลังงานการให้อยู่ตรงนี้นะคะ มองว่าเป็นรูปแบบความรักที่มันก็จริงใจก็รู้สึกดีๆก็รู้สึกว่า happy ดีอยู่เหมือนกันนะเออจริงดีต่อใจแหละ อะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าพลังงานในส่วนของ แนวโน้มเนาะหรือว่าไพ่เนี่ยเขาอยากที่จะ บอกหรือว่าอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะก่อนคริสต์มาสนี้นะคะไปดูซิชาวธาตุไฟ มีพลังงานเด็กถือเหรียญ3ไม้เท้า The Strength 7ไม้เท้ามีพลังงานเด็กถือไม้เท้าแล้วก็6เหรียญที่ขึ้นมาตรงนี้มันมีการ sharing อัปเดตมุมมองอะไรต่างๆระหว่างกันและกันมีการเริ่มต้นมีแนวทางในการที่เรารู้สึกว่า โอเคมันจะได้ sharing กันก็อยากให้คุณแบบสามารถแชร์ความรู้สึกของคุณออกไปมองไปที่ความสัมพันธ์ว่าการให้การรับสิ่งต่างๆมันแบบ ตอบโจทย์คุณไหมนะคะมันมีความเท่าเทียมกันไหมคือเราก็ต้องนึกถึงเรื่องนี้ด้วยนะอาจจะมีจังหวะของการรอคอยนิดนึงความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้เร็วจี๋ขนาดนั้นนะคะแค่รู้สึกว่า มันจะมีการโฮจัดการสถานการณ์พยายามแล้วไปใน step แต่ละ step ไปเป็นขั้นตอนแต่ก็รู้สึกว่ายังสามารถที่จะโฮกับความสัมพันธ์นี้ได้อยู่ถ้าคุณอยากเปิดโอกาสก็เปิดได้เลยนะจ๊ะสำหรับคนที่จะเข้ามาเนาะแล้วก็มนมองว่ามันมีโอกาสในการได้เริ่มต้นนะคะอะไรบางอย่างจริงๆขอดูหน่อยว่านะคะ ไพ่อยากจะเตือนอยากจะบอกอะไรคุณไหมสำหรับความสัมพันธ์นี้ที่จะเข้ามานะคะ มีพลังงาน 5 ดาบเนาะในเรื่องของการมีปัญหาการมีอุปสรรคความคิดมากอะไรต่างๆโอ้โฮการมองการส่องประเมินดูความสัมพันธ์เนาะ ใช้เวลาแหละ ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ เรียกว่าเอื้ออาทรให้แก่กันและกันแล้วกันคือมนมองว่า3ไม้เท้าอะยังไงก็มีจังหวะของการรอคอยมันไม่ได้เป็นการรีบเร่งแล้วไพ่ก็บอกว่า ให้ลองส่องลองประเมินดูความสัมพันธ์นี้ให้ดีอะนะคะใช้ประสบการณ์ใช้สิ่งที่มีมาของคุณในการคิดในการตัดสินใจคือมันจะต้องใช้เวลาเราจะได้เลือกสรรกับโอกาส choice ที่ใช่โอกาสที่ใช่ได้ถูกต้องนะคะ ทีนี้มันมีจังหวะของการที่รู้สึกว่าเออมันมี passion ไปต่อได้แต่ปัญหาอุปสรรคมันก็ยังวางอยู่อยากให้คุณใช้เวลาในการประเมินดูว่าคุณรับได้มากแค่ไหนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่านะคะ จะมีอะไรที่มันแบบว่ามาเซอร์ไพรส์ความรู้สึกของคุณอีกไหม มีพลังงาน10ดาบนะจ๊ะ The Devil อาจจะมีสิ่งเร้าภายนอกนะคะปัจจัยภายนอกมารบกวนหรือสิ่งที่มันรู้สึกว่าพันผูกจิตใจเราความรู้สึกกังวลใจความรู้สึกที่มันหน่วงทางความรู้สึกแบบนี้ค่ะอาจจะต้องลอง clearing พลังงานเหล่านี้ออกไปแล้วก็ให้พลังงานของโอกาสทางความรักมันได้ปรากฏขึ้นชัดกว่านี้นะคะ ไพ่ออกมาบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องแบบสามารถ independent ได้คือแบบเราอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยไม่มีเขาได้ คือไม่ได้รอให้ใครมาเติมเต็มคุณจะต้อง treat ตัวเองดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอดูในส่วนของลัคนาแล้วก็ราศีหน่อยนะคะ ชาวกรกฎนะ พิจิก มังกรนะคะแล้วก็สิงห์ประมาณนี้เนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะมันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ